สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ สาม เดือน สิบ ปี หกห้า นะครับ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบสามนาทีและ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Luna เจาะจงเป็นพิเศษเลยนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาไว้เป็นการอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ และขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดหน้าล่าสุดเวลานี้เลย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ท่านนะครับ ผมเป็นโค้ชสอนวิ่งมาราธอนนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักด้วย แล้วก็คริปโตเคอเรนซีก็ทำกราฟให้กับเพื่อนๆได้ศึกษานะครับ อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ดีที่สุดและสอนที่สุด เพราะว่าผมไม่ได้จบการสอนมานะครับผม นี่คือ ท่านไหนที่อยาก support หรือสนับสนุนนะครับ ก็สามารถกด สมัครสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับ สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ผู้ชมนะครับผม และพิเศษนะครับ ท่านไหนที่อยากสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถทักหาผมใต้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ จะแนบลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ แต่ทักมาสอบถามก่อนนะครับผม เอ่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ นี่คือถ้าอยากติดตามผมในเรื่องเกี่ยวกับสอนวิ่งหรือลดน้ำหนักนะครับ หรือว่าจะไปเดินเร็วนะครับ ผมเป็นโค้ชสอนวิ่งนะครับ ก็ติดตามได้เพจโค้ชโชคเดินอย่างไรดีกว่าวิ่งนะครับ ยอดติดตามก็ สามหมื่น กว่า sub นะครับ แต่ใน YouTube นะครับ อยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็น่าจะ สองหมื่นห้าพัน ท่านแล้วนะครับผม โอเค มารีวิวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ Luna ด้วยกันนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่มีคนทักมาถามนะครับว่าเหรียญ Ethereum นะครับที่เป็น อี ที เอช ดับเบิลยู ที่ยังไม่มีให้เทรดใน Binance นะครับ สามารถซื้อได้ที่ไหนก็ตอบได้เลยว่าของในกระดาน โอ เค เอ็กซ์ มีนะครับ แต่ Binance ยังไม่มีให้เทรดนะครับ แต่คนที่ซื้อเหรียญ อี ที เอส ก่อนหน้านี้ อาจจะได้ AirDrop ไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะ น่าจะยังเทรดไม่ได้ เพราะในกระดานมันไม่มีให้เทรดนะครับ ดังนั้นแล้วหลายท่านอาจจะคิดว่าวันเข้ากระดาน Binance จะวิ่งแบบหลายพันเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็แล้วแต่นั้นผมไม่แน่ใจนะ จะลงก็ได้ แต่ยังไงคลิปนี้จะบอกว่าเออเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็ของ โอ เค โอ เค เอ็กซ์ มีนะครับ แต่ของกระดานไทยยังไม่มีเหรียญตัวนี้ แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันนี้ไปคิดเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับ ในช่องคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆลองหาดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวของ Luna ด้วยกันนะครับ Luna ก็ยังเขียวสดใสอยู่นะครับ ก็ บิตคอยลงเขาก็ขึ้น บิตคอยขึ้นเขาก็ขึ้น บิตคอยขึ้นเขาก็ลงก็ได้ แต่ในคลิปนี้ บวกอยู่ณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือราคาไทยด้วยนะครับ ส่วนตัวของเช้านี้ผมจะใช้ของกระดาน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับในการดูนะครับ ตลาดทองคำครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ก็คือทองคำโลกนะครับ อยู่ตอนนี้ กระโดดเปิดแก็บหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เช้านี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม นะครับ กรอบเคลื่อนไหวอยู่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ดอลนะครับ ก็ภาพใหญ่ก็คือมันลงอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า week นี้จะดีดกลับขึ้นหรือเปล่านะครับ กอบกับ ถ้าทองคำขึ้นนะครับ ผมว่าคริปโตก็จะขึ้นเช่นกันนะครับ แต่ดอกเบี้ย ทางสหรัฐหรือฝั่งอเมริกาไม่รู้จะขึ้นยังไงบ้างนะผมไม่แน่ใจนะครับ เมื่อไหร่ที่หยุดหรือชะลอ แค่คำว่าจะรอหรืออะไรแบบนี้วิ่งตาแตกเลยนะครับ ก็แล้วแต่อย่ารอให้ถึงวันนั้น ทองไม่แน่ใจว่าเด้งและ short หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ นี่คือทำเป็น week ใหญ่นะครับ เด้งไปแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และ short หรือเปล่า หรือจะกลับเทรนแต่กราฟ week เนี่ยต่ำมากๆเลยนะ week นะครับ แล้วก็ มันเนี่ยต่ำมากๆเลย แต่สามารถลงได้อีกนิดนึงนะครับ โอเค day อ่าโอเคครับ สรุปทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะ ลงต่อนะครับ อ่าผมไม่อยากฟันธงว่าลงต่อนะ แต่เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่า มันเป็นแบบนี้หรือไม่เด้งขึ้นไป เป็นแบบนี้หรือไม่ เป็นแบบนี้หรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ มีโอกาสนะครับ ด่านแรกก็จะมาได้ก็แต่แถวโซนเช้านี้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงหรือบ่ายโมงนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน รับลึกสุดรอบนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเต็มนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด แต่เคยทำไส้ต่ำสุดในรอบสองปีกว่าๆก็พออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตัวของ Ethereum ให้นะครับ Ethereum ตอนนี้ก็เช่นกัน นี่คือกรอบที่ผมตีเส้น trend line ไว้ที่ไล่ส่งไว้ในกลุ่มเช่นกันนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็เราจะเฝ้าระวังกันอยู่นะครับสำหรับตัวของ Ethereum นะครับ Day จะเป็นยังไงต่อนะครับ จะกลับตัวตอนไหนบอกยากนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องหาจังหวะกันเอาเองนะครับ นะครับ เราจะหาต้องหาจังหวะกันนะครับ ว่าเราจะตาม frame ไหนแท่งนี้วันนี้ก่อนเจ็ดโมงเช้าจะเป็นแท่งสีเขียวได้หรือไม่จะเป็นแท่งสีเขียวเรียบร้อยครับ วันถัดไปกลับตัว แต่ถ้าเกิดเป็นแท่งสีสีแดงอยู่ก็ต้องหาจุดกลับตัวไม่แน่ใจว่าจะลงมา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งสองหก หนึ่งสองหกศูนย์ หรือไม่สำหรับ Ethereum หรือว่าจะพรวดลงมาแต่แถว หนึ่งสองสองศูนย์ ผมจะดูตาม frame ใหญ่ โอเคตาม frame หนึ่งชั่วโมงกดตัวลงนะครับ บอกว่ามีโอกาสที่จะถอยลงมาตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนกลุ่มเดี๋ยวผมส่งให้นะครับว่าแนวไหนที่ที่น่าสนใจนะครับโอเคนะครับ นี่คือกราฟของ Ethereum นะครับ ก็ยังไงก็ได้เห็น หนึ่งสองแปดหก อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะพรวดลึก ผมคิดว่าน่าจะมา ไม่อยากพูดเลยนะครับ แต่ตาม frame day เนี่ยมันบอกว่ามีโอกาส หลุดต่ำกว่า หนึ่งสองแปดหก นะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามอง day นะครับแต่ เอส หนึ่ง นะครับ เจ็ดโมงเช้าน่าจะเป็นจุดกลับตัวได้ แต่ต้องรีบทุบสองชั่วโมงนี้นะครับ แล้วก็กลับตัวได้เลย เพราะว่าทุก time frame เนี่ยมันต่ำหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ผมจะดูตัวของ Bitcoin หน่อยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในกรอบก็เหมือนราคาที่วิเคราะห์ไว้เมื่อคืน แต่ผมจะเอาตัวนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีตาม frame ใหม่นะครับ ตี trend line ใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ trend line ที่ดีที่สุด แต่เราไม่ได้บอกว่าจะซื้อขายตรงไหนนะ นี่ผมต้องขอออกตัวแล้วก็ save ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ มาชี้นำหรือชักชวนในการลงทุนให้คุณซื้อขายราคาใดราคาหนึ่ง เพราะว่าการพูดถึงราคาซื้อตรงนู้นขายตรงนี้ ผมว่ามันมันผิดกฎหมายนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ เพราะว่าทางตลาด หลักทรัพย์นั้นมันมันค่อนข้างที่จะผู้ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมามาบอกราคาเนี่ยมันมันไม่ได้นะครับผมนะอันนี้ผมก็ ขอใช้คำว่าเรียนรู้ศึกษากราฟก็แล้วกัน แต่ราคาที่พูดก็เป็นราคาที่เราคาดการณ์หรือสมมุติขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะว่ามีทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัว future นะครับในการดูพวกตลาด forex พวกนี้มันมีแนวโน้มนะครับ มันมีทั้งขึ้นทั้งลงดังนั้นแล้วคุณก็ต้อง ไปคิดต่อเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนใน spot นี่ชี้นำได้ว่าเออมันขึ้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 นราคานี้ราคานี้เพราะผมไม่มีได้มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะผมไม่ได้ปั่นหุ้นนะครับ ก็บอกกันตรงๆอันนี้เป็นตลาดคริปโตนะครับ ก็อยากให้สมาชิกเข้าใจด้วยนะครับ ผมหลายท่านขอราคาไทยนะผมไม่ก็อยากจะลงในในอยู่ช่องเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดในรายกลุ่มเนี่ยผมค่อนข้างที่จะลงอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เพราะว่าผมทำวันหนึ่งเป็นห้าคลิปหกคลิปสิบคลิปยี่สิบคลิปก็มีจะให้ผมบางครั้งเนี่ยใน YouTube เนี่ยผมทำหลายๆตัวนะครับ แล้วทีนี้อยู่ๆก็บอกว่าขอราคาไทยด้วยขอราคาไทยด้วยครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าขอราคาไทยด้วยครับ มันเป็นตัวไหนเพราะบางครั้งบางตัวพูดไม่พูด แล้วทีนี้ผมก็ ไม่ได้นี้เลยนะครับ มันพูดยังไงเดียวคือไม่ค่อยสะดวกบางครั้งรีบทำคลิปด่วนๆก็เอาตามใจทุกคนเนี่ยมันยากนะครับก็ยังไงก็เอา standard เป็นราคาดอลลาร์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปไหนก็จะลงก็จะเจอ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าอยากด่วนจริงๆก็ต้องดูในกลุ่มเท่านั้นนะครับ คุณจะได้เห็นทุกคลิปเลยที่ผมลงนะครับผม เอ่อตัวของ เอส สี่ นะครับ แล้วก็ตัวของ Day นะครับ Day กดได้อีกนิดนึงนะครับ ยึกยักยึกยักแบบนี้นะครับ ให้กดลงมาให้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นลักษณะแบบนี้ถ้า Day กดต่ำนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ อ่า เห็นแบบนี้นะครับ week นะครับนอนแล้ว มันอีกนิดนึงอ่ามันตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะอีก week หรือเปล่า week เต็มๆหรือเปล่านะเรียบร้อยครับมีเฮแน่ถ้าเกิดรักษาฐานอยู่แถวๆหนึ่งหมื่น เก้าพัน ได้นะครับแต่ผมเองอ่ะอยากให้มันฉลับลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะถ้ากรณีที่มันไม่ลงต่ำแล้วเนี่ยอยากอยากให้ฉลับลงมาสักรอบหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้เห็นหรือเปล่าในโซนล่างๆนี้นะครับ ในโซนล่างๆเนี้ยในโซนแต่โซนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ยถ้าอยากได้ปลายไส้ผมคิดว่ามันมีโอกาสนะครับแต่สิ่งที่คุณจะ แต่ผมสิ่งที่คุณจะได้เห็นผมคิดว่าน่าน่าจะเห็นแต่แถวหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดพัน เก้าร้อย เจ็ดร้อย ตรงนี้มีโอกาสได้เห็นนะครับนะครับ แต่ผมคิดว่ามีโอกาส ที่กาดนะจะได้ปลายไส้ตรงนี้ดีมากๆเลย ก็เพื่อนๆลองดูจังหวะแล้วกันนะ อันนี้พูดถึงสถานะคนที่รอซื้อนะครับ แต่คนที่ short sell ก็อาจจะ short แล้วก็ได้นะครับ หรือคนที่ซื้อเปิด long ก็ long แล้วก็ได้ แต่แล้วแต่ว่าเราจะมองเป็นแบบไหนนะครับเมื่อคุณเทรดเทรดตาม frame สั้นๆ คุณก็ซื้อซื้อมาขายไปในกรอบแคบๆได้นะครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ผมยังจัดตารางลูกศิษย์ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพื่อนๆมีเป็น สิบยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ เมื่อวานก็เช่นกันนะครับผม กินกาแฟก่อน นี่คือกราฟของลูน่าไทยนะครับ ดูของลูน่าไทยให้หน่อยนะครับ ผมก็ แนวต้านนะครับ ที่ขึ้นมารอบนี้นะครับ กับรอบก่อนนะครับ อยู่ประมาณโซนนี้ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามแปด นะครับ ในรอบของหลายวันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ ยอดนี้ นะครับ ต้านอยู่นะครับ ถ้าผ่านต่อก็น่าจะเป็น หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ แปดศูนย์ สองตังนะครับ ยับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ รับ อ่า ตรงนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนเส้นตรงนี้ที่ผมค่อนข้างรออยู่นะครับ ก็ประมาณ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ปลายๆ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดรักษาฐานมันก็ขยับไปหนึ่งตังทีนี้ หนึ่งตังจะเป็นแนวรับลึกสุดแล้วผมคิดว่านะครับ แต่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นยังไง ดังนั้นแล้วณเวลานี้วินาทีนี้ถ้าเกิดการที่ปรับปรับปรับตัวลงมาผมก็คิดว่ามันก็ตามดอลลาร์นะครับ ก็ไปแปลงค่าดอลลาร์กันเอาเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราดูราคาตรงนี้ นะครับ ก็รับลึกสุดก็น่าจะประมาณโซนนี้นะครับเพื่อนๆ หนึ่งตังหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เก้าแปด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าแปด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเก้า นี่น่าจะเป็นอะไรที่ราคานักศึกษานะครับ เข้าถึงได้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ผมตีเส้น trend line ไว้ mark ดูนะครับ ว่ามีโอกาสหรือเปล่า อันนี้ผมซื้อก็ถ้าผมลงทุนนะ ผมส่วนมากผมจะก็ขวานะ ผมไม่รอจังหวะที่จะซื้อ เพราะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ซื้อมาถูกต้องแล้วเราก็ขายมันอีก ซื้อมาถูกต้องแล้วเราก็ขายมันอีก มันจะพลาด big shot นะครับ พอมันไม่ไปขายก่อนดีกว่าไปซื้อตัวอื่น สุดท้าย ทำแบบนี้ถูกสองสามครั้ง สุดท้ายครั้งนั้นขายก่อนดีกว่าไปซื้อตัวอื่น ตัวอื่นติดดอย สุดท้ายตัวนี้วิ่งตาแตกครับ สุดท้ายขายขายก็ขายไม่ลง กัดตัวนู้นติดดอย กลับมาซื้อตัวนี้ก็ติดดอยอีกนะครับ ต้องแน่วแน่นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่ควรยุ่งหลายตัวนะครับ เอาตัวที่เราเข้าใจลึกซึ้งคือคือวัดกันไปเลยแบบนี้กว่า พูดกันง่ายๆนะครับ วัดความรวยไปเลย จนกับรวยครับ วัดกันไปเลย แต่แล้วแต่คุณจะไปวัดตัวไหนนะครับ นะครับ ไปอยู่วัดหรือตะปานลอยนั่นไม่ว่ากันนะครับผมนะ ก็ต้องเล่นแล้วไว้ เอาให้สุดๆนะครับ ถ้าไม่สุดก็ไม่รู้จะลงทุนทำไม แต่อายุน้อยๆนะครับ ลงทุนน้อยๆก็ดีแล้ว เพราะว่าผิดพลาดเราจะได้ยังมีแรงทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังเกษียณแล้ว ได้เงินมาเนี่ยก็เข้าหมดได้นะครับ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ ถึงแม้ว่าจะรู้มากนะครับ ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเรียนเก่งแค่ไหนนะครับ ระดับระดับคือผมยกตัวอย่างอะไรเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เงินเดือนกี่แสนกี่ล้านนะครับ ทำงานดีมีหน้ามีตานะครับ ไม่ใช่ว่าจะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ได้บอกว่าความความสำเร็จผมแนวคิดหมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณเรียนที่หนึ่งในห้องแล้วคุณจะเทรดคริปโตได้ที่ได้ที่หนึ่งนะครับนั่นคือความหมายนะครับ แต่คนที่เคยแพ้มามากต่างหาก คนที่เคยขาดทุนมาหนักหนักต่างหากที่จะทำให้คุณ ร่ำรวยได้ผมคิดว่านะครับ เพราะว่าถ้าคุณทนการขาดทุนได้เยอะ แล้วคุณเจ็บมาเยอะ ผมคิดว่ามันจะทำให้คุณเจอ big shot แต่ถ้าเกิดคนไหนที่กำไรอยู่ตลอดนั่นก็ถือว่าโชคดีแล้วก็เขาเก่งมากๆเลย แต่ต้องต้องต้องให้ยั่งยืนนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเล่นอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตต้องจริงจังหน่อยนะครับ ไม่ใช่ลงทุนตามรายกลุ่มนะครับ รายกลุ่มเขาผ่านมาผ่านไปนะครับ ไม่ได้มาจริงจังนะครับ ผมนะนะครับ แล้วก็ความฝันมันก็มีแต่ไม่ใช่ต้องดูความจริงด้วยนะครับ ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดถามอะไรคุณคิดไม่ได้คุณก็ต้องขายมันทิ้งนะครับ ผมว่าประมาณนี้ อันนี้ผมพูดทั่วๆไปนะครับ พูดเหมือนกับแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะถือว่าเราเป็นสมาชิกช่องก็เรียนรู้ไปด้วยกันลงทุนด้วยกัน ผมก็ขาดทุนนะครับ ไม่ใช่ว่ากำไรทุกวันนะครับ ผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับคนเราต้องมีฝันนะครับ ผมอย่าให้ใครมาทำลายความฝันนะครับ ก่อนหน้านี้คิบะหรือดอสกอยหรืออะไรก็ขึ้นมาร้อนแรงนะครับ ทุกคนมองลัมโบกินี่ไว้ตอนนี้ไม่รู้มองอะไรแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือประมาณนี้นะครับ ในกรอบเคลื่อนไหวนะครับเนี่ยผมทำให้เพื่อนๆดูนะ ให้เราได้เห็นภาพ ผมก็เล่นกราฟด้วยนะครับ ปกติไม่ต้องดูอะไรนะครับ ดูแล้วเราซื้อตั้งแต่กลางต่ำเราก็ไม่สนใจนะครับ ผมประมาณนี้ อ่านะครับ ประมาณนี้เลย โอเค นี่คือกราฟประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ผมต้องเร่งจัดตารางฝึกนะครับพอดีเด็กตอนกลางวันน่ะเด็กน้อยไม่นอนเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้หาจังหวะไหนจัดตารางให้นักเรียนนะครับ ก็เลยรีบรีบมาทำ YouTube ก่อนนะครับ สิบสามนาทีนี้ผมถ้าเขียนเคสเนี่ยผมไปกันเป็นเป็น สี่ห้า คนแล้วนะครับผมโอเค แต่แบ่งเวลามาให้กับเพื่อนๆที่ติดตามในกลุ่ม จะส่งให้เขาตอนเช้าเพราะว่าเวลาเขาตื่นมาเขาจะได้ชื่นใจและจะได้เห็นว่าเออมันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างน้อยก็ไม่มากก็น้อยจะได้รู้แนวทาง ครับคลิปนี้ขอทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ